สวัสดี สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมาอยู่พื้นที่อำเภอกาบังจังหวัดยะลานะครับ ก็มาส่งมอบรถตักให้แบมิงนะครับ หรือบังมิงอยู่สามแยกดามาอำเภอกาบังจังหวัดยะลานะครับ ก็พื้นที่ติดกับอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะครับ ก็รถรุ่นนี้กำลังจะลงแตะพื้นก็คือรุ่น LW หนึ่งหกศูนย์ เอฟ วี นะครับ เป็นรถตักของ XCMG ขับเคลื่อนสี่ล้อ ไซส์เล็กนะครับ หนึ่งร้อย แรงม้า บุ้งกีหนึ่งคิว ยกจากพื้น สามจุดเจ็ดห้า เมตรนะครับ ก็เหมาะสำหรับร้านวัสดุก่อสร้าง งานตักกองสต็อกหินดินทรายต่างๆ ที่งานไม่หนักจนเกินไปนะครับ คือใช้ติดต่อกันไม่เกิน สี่ ชั่วโมงแล้วก็พักรถนะครับ ส่วนถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆนะครับ ก็แนะนำใช้ตั้งแต่ LW สองศูนย์ศูนย์ เป็นต้นไปนะครับ ก็รถตักของเรานะครับ เรามีทุกรุ่นทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนสั้นแขนยาว แขนสั้นใช้สำหรับตักดินหินทราย ส่วนแขนยาว เน้นพืชผลทางการเกษตรหรือวัสดุเบานะครับ พวกขยะของเบานะครับ ก็แตะพื้นเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมมาส่งมอบรถตักให้แบมิงนะครับ ร้านวัสดุก่อสร้าง ดามา สามแยกดามาอำเภอกาบังจังหวัดยะลานะครับ ก็สวัสดีพี่น้องไทยพุทธไทยมุสลิม พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand วันนี้มาเยือนนะครับ มาส่งมอบรถตัก ท่านใดสนใจรถตัก โทรมาหาผมนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์แปดหก สี่เก้าหนึ่ง สี่สองสี่หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ แล้วก็ขอบคุณแบมิงมากนะครับ หรือบางมิงมากที่เลือกรถตักของ XCMG รุ่น LW หนึ่งหกศูนย์ เอฟ วี มาใช้ตักดินหินทรายที่ร้านวัสดุก่อสร้างของแบมิงนะครับ แล้วก็คันนี้แบมิงตั้งใจจะผ่อนนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วซื้อสดดีกว่านะครับก็ซื้อสดลดให้พิเศษนะครับ โทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ ศูนย์แปดหก สี่เก้าหนึ่ง สี่สองสี่หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับผม
พอหนุ่มจัวจะจะสั่ง ลงลงไปแล้วตรงไหน